เอาละฮะนี่บัดนี้ฟังเราตอนฟังก่อนสอนกายท่านทั้งหลายพี่น้องฟังแล้วอย่างนี้ท้องเรียนลังมือนี่สิเว้าสู่กันฟังเพราะว่ายังมีหลายข่าวข่าวเมืองบ้านเดี๋ยวนี้กันเมืองมาหลายตาทุกมือนี่พี่น้องเฮาได้ยอมเห็นเดินละขบวนบ่เว้นความคิดผิดกันนี่ละตอนสำคัญเหตุการณ์เมืองอยู่ในเมืองกรุงเกิดวุ่นเดินขบวนขับไล่การเมืองไทยสู่มือมันยุ่งสันใดเฮ็ดให้ไทยพี่น้องบ่มีวางว่าสงบบ่ยำเก่งเข้ารบต่อกันเมืองบ้านความรำคาญมีขึ้นจิตใจเฮาก็วุ่นคนก็ทุกข์เกิดขึ้นไล่ได้ก็เก่งกันผู้ปกครองประเทศนั้นเพื่อกะห่วงชาวเฮาอยากให้หนักเป็นเบาพ้นผันลงได้คือหมายว่าอยากให้คนไทยสงบอยู่กฎหมายมีเพื่อก็หูดีแล้วอย่าฝืนเฮาจะได้ก็วุ่นเรียกว่ากฎสงบให้พากันเข้ารบต่อกันให้มันได้สามัคคีกันไว้ไทยเฮาจะแตกตื่นอย่าฝ่าฝืนนี่บ้านมาสิยุ่งต่อไปกฎหมายมีว่าไว้พระกระใจตามคงจะสะปองหาทางแต่แต่นแล่นนางให้เฝ้าพากันสั่งทางดีมาใส่เฮาเป็นไทยอยู่เลี้ยวแนวหาจะก้าวหางานบ่ได้ก้าวหน้าหลังหาผิดกันนี่ละตอนสำคัญก้าวไปแถลงสีสามัคคีกันให้เฮาอย่าป่าปล่อยเรื่องเล็กๆน้อยๆให้มันแล้วแก่กันสามัคคีกันมันนั่นละแม่นทางดีกฎหมายมีเข้าโลดจะฟ้าฝืนเบือนขามเอาความงามมาสู่ความดีมาใส่อย่าเป็นนอนวอนใส่แท้หน่อยเสียหลวงขอให้คิดกว้างกว้างเขาจะห่วงทำลายนี่ละเป็นความหมายเพิ่นเตือนเฮาแล้ว
ทักทายสบายดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับผมทนายแดงนะครับ ในช่วง กฎหมายใกล้ตัวกับทนายแดงเช้านี้ เช้าของวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2563 นะครับนะตื่นแต่เช้าเลยนะท่านชยาสวัสดีตอนเช้าครับท่านชยาครับ ครับสำหรับประเด็นข้อกฎบัตรกฎหมายวันนี้ มาพูดเรื่องจั่วหัวว่าการรับสภาพหนี้ นะยินยอมที่จะชำระหนี้ยินยอมที่จะชดใช้ค่าความเสียหายนะทำอย่างไรถึงจะทำให้คดีอาญายุติ นะหรือว่าการรับสภาพหนี้อย่างไรที่ไม่ทำให้คดีอาญายุติ นะก็ อาจจะ เกิดกับชีวิตจริงหลายๆท่านหลายๆคนนะครับเรามาดูกันนะครับ นะเบื้องต้นเลยก็อยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับว่า ในทางกฎหมายโดยเฉพาะวันนี้พูดย้ำเน้นเรื่องกฎหมายอาญานะครับนะอาญาก็ คือ กฎหมายที่ถ้าผิดพลาดขึ้นมาก็คุกตารางนะพูดง่ายๆนะ กฎหมายที่กำหนดไว้นะห้ามไว้ไม่ให้คนทำนั่นทำนี่ถ้าทำไปแล้วจะผิด นะ ผิดขั้นต่ำก็ปรับ นะขั้นสูงสุดก็จำคุกสูงที่สุดก็ประหารชีวิตอะไรพวกนี้ยาบงยาบ้าลักทรัพย์ นะทำร้ายร่างกายตีรันฟันแทงกัน นะอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นก็คือคดีอาญาคดีอาญามันมีอยู่2ประเภทนะครับ นะสองประเภทใหญ่ๆก็คือ1ก็คดีอาญาที่ ยอมความกันได้ อย่างเช่นคดีหมิ่นประมาทคดียักยอกฉ้อโกง นะโกงเจ้าหนี้ นะอะไรพวกนี้ นะคดีพวกนี้เนี่ยยอมความกันได้คู่ความถ้าตกลงกันได้ นะครับผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความ นะคดีอาญาก็ยุติไป นะครับ ส่วนคดีอีกประเภทหนึ่งก็คือคดีอาญายอมความกันไม่ได้ หรือคดีอาญาความผิดต่อแผ่นดิน นะครับซึ่ง เป็นคดีที่อาจจะมีโทษหนักหน่อยนะครับนะ ก็คืออย่างเช่นคดีลักทรัพย์อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับข่มขืนกระทำชำเราพรากผู้เยาว์ โดยเฉพาะเด็กอย่างเงี้ย เนาะ คดีฆ่าคน นะฆ่าทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้นี่คือคดี อาญาที่ยอมความกันไม่ได้คำว่ายอมความกันไม่ได้ในที่นี้นะครับ ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า จะตกลงยินยอมกัน แม้จะเป็นคดีลักทรัพย์คดีฆ่ากันคดียิงกัน นะตีรันฟันแทงกันเนี่ยปกตินะเป็นคดีความผิดต่อแผ่นดิน นะครับคำว่ายอมความกันไม่ได้ในที่นี้ก็คือคุณแบบไปยอมได้ตกลงยินยอมกันได้คดีลักทรัพย์คดีฆ่ากันอย่างเงี้ยนะครับผิดพลาดไปแล้วนะขอชดเชยชดใช้ ค่าความเสียหายนะให้กับญาติพี่น้องของคนตาย นะที่ถูกฆ่า ที่ถูกผู้เสียหายฆ่าหรือว่าทำร้ายตีหัวแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือตกลงกัน ยอมความกัน นะครับแต่ว่า มันคดีมันไม่ยุติไงคดี นะครับเพราะความผิดเป็นความผิดต่อรัฐ นะผู้เสียหาย ก็คือ รัฐคำว่ารัฐในที่นี้ก็คืออย่างเช่น เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้เสียหายนะคดี ยาเสพติดอะไรพวกนี้นะครับ นะคือยอมนะไปยอมได้ แต่มันไม่มีผลทำให้คดีมันยุติ เราก็เลยพูดกันง่ายๆว่าคดียอมความกันไม่ได้ นะครับบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดโอ้ไปตกลงยอมไม่ได้กฎหมายบอกว่ายอมไม่ได้ คือทุกคดียอมความกันได้หมดนะ แต่ว่า ถ้าเป็นคดี ความผิดต่อแผ่นดินถึงคุณจะไปตกลงยอมความกัน นะทางผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความก็แล้วแต่ ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐทางตำรวจนะพูดง่ายๆอัยการก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นฟ้องต่อไปได้คดีไม่ยุติ นี่ จึงเป็นความหมายแบบชาวบ้านเข้าใจง่ายๆคือยอมความกันไม่ได้ นะครับอันนั้นคือคดีอาญาความผิดต่อแผ่นดินทีนี้มาสู่คดี ยอมความกันได้นะที่ เห็นได้ชัดที่สุดก็คดีหมิ่นประมาทด่าว่ากันนะฟ้องร้องกันไปแล้วปรากฏมาตกลง เนี่ย ยอมความกันหรือว่าอยู่ในชั้นโรงพักไปแจ้งความ นะตกลงยอมความกัน อย่างนี้นะครับเนี่ยคดีความผิดยอมความกันได้เนี่ยโกง เจ้าหนี้ฉ้อโกงยักยอกอะไรพวกนี้นะเป็นความผิดที่ยอมความกันได้คู่ความสามารถที่จะมาตกลงกันถ้าตกลงนะยินยอมชดเชยชดใช้ค่าความเสียหาย หรือ ผู้เสียหาย ตกลงกันเรียบร้อย ไม่ต้องการค่าความเสียหายต้องการเพียงแค่คำขอโทษ นะ ถ้ามาขอโทษแล้วก็จะไม่ติดใจเอาความ นะกรณีอย่างนี้ถ้ามาขอโทษไม่ติดใจเอาความก็คดีอาญาก็ยุติไป นะคดีอาญาก็ยุติไปโดยหลักการนะครับแต่ อันนี้ละเอียดลงไปอีกในทางปฏิบัตินิดหนึ่งครับ นะ ในการที่จะไปทำหนังสือหรือว่าการตกลงยินยอมใช้คำว่ารับสภาพหนี้ก็แล้วกัน ยกตัวอย่างเลยจะได้เห็นได้ชัด นายก นะครับ นะ ยักยอกเงินของนายขอ นะนายกอาจจะเป็น เพื่อนกันอย่างนี้ยักยอกเงิน นะ 10,000 บาทของนายขอ นายขอก็ไปแจ้งความ ที่โรงพักไปแจ้งความตำรวจให้ดำเนินคดีกับนายก นะโทษฐานว่ายักยอกเงินของนายขอ พอไปแจ้งความแล้วปรากฏว่า ต่อมา นายขอ นะฮะ <laughs> ไม่มันหลุดอีกแล้ว ต่อมานะฮะ นายขอกับนายกก็เลยมาตกลงกัน ว่านายกเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยผู้กระทำผิดเนี่ยนะครับ มายินยอม นะที่จะชดเชยชดใช้เงิน 10,000 บาทให้กับนายขอก็เลยมาทำบันทึก นะรับสภาพหนี้หรือว่ายินยอมชดใช้เงิน นะต่อหน้าตำรวจครับ นะ นายกข้าพเจ้านายก ตกลงยินยอมที่จะ ชำระเงินคืนที่ยักยอกมาเนี่ยนะ 10,000 บาทเนี่ยให้กับนายขอ นะ นายขอ ว่ายังไงนายขอ ก็ ยินยอม นะ ไม่ติดใจ ที่จะเรียกร้องค่าความเสียหาย ใดๆแค่นี้ฮะ ฟังดีๆนะครับนะอาจจะเป็นทางปฏิบัติหน่อยนะครับ นายกผู้ต้องหา ผู้ต้องหาถูกกล่าวหาถูกตั้งแจ้งความดำเนินคดีหรือถูกฟ้องก็แล้วแต่เนี่ยว่ายักยอกเงินของนายขอ 10,000 บาท นะครับ แต่ต่อมาปรากฏว่ามาตกลงกันได้ต่อหน้าตำรวจ หรือว่าไปตกลงกันที่ศาลนะที่ฟ้องกันนะฮะ ตกลงว่านายกเนี่ย ยินยอม ชดใช้เงิน 10,000 บาทคืนให้กับนายขอ นะครับนายขอก็ตกลงบอกว่าไม่ติดใจที่จะเรียกร้องค่าความเสียหายใดๆ นะกับ นายก อีกต่อไป อย่างนี้ หนังสือรับสภาพหนี้อย่างนี้ ไม่ทำให้คดีอาญายุตินะครับ นะอย่าลืมนะผมบอกไว้ว่าคดี ความผิดอันยอมความกันได้ ถ้าตกลงยินยอมพร้อมใจกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าจะมีผลทำให้คดีอาญายุติได้อันนั้นเป็นหลักการต้องมาดูในเนื้อหาเนื้อในกัน ในการยินยอมที่จะชดเชยชดใช้เงิน หรือ ยินยอม ที่จะรับสภาพหนี้ เนี่ยอย่างกรณีที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ ไม่ทำให้คดีอาญายุตินะครับกรณีอย่างนี้ นะอาจจะเป็นข้อยกเว้นก็แล้วแต่นะครับ เพราะอะไรครับเพราะเนื้อความเนื้อหาที่ระบุไว้ในหนังสือรับสภาพหนี้นั้น นะ ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจน ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนว่า นายขอผู้เสียหายเนี่ย คำว่าไม่ติดใจเรียกร้องค่าความเสียหายใดๆ คือไม่ติดใจเรียกร้องค่าความเสียหาย จะว่าไปก็คือตาม ตัวหนังสือที่เขียนลงไปนี่ก็คือในทางแพ่งนะ แต่ในทางอาญานายขอไม่ได้เขียนระบุลงไป นะผู้เสียหายไม่ได้เขียนระบุบอกว่า ไม่ติดใจที่จะดำเนิน คดีอาญาและคดีแพ่งต่อไป หรือเขียนไปชัดๆว่าขอถอนฟ้องขอถอน คำร้องทุกข์อะไรพวกนี้ถ้าอยากให้ยุติต้องเขียนชัดๆอย่างนั้นนะครับ นะ หนังสือรับสภาพหรือยินยอม ในคดีอาญาความผิดยอมความกันได้ นะครับ เขียนระบุเพียงแค่ นายขอผู้เสียหาย ไม่ติดใจเรียกร้อง ใดๆต่อไปอีก เขียนเพียงแค่นี้ไม่ทำให้คดีอาญา ที่ไปแจ้งความหรือที่ไปฟ้องนั้น นะระงับไปด้วยยุติไป ต้องเขียนให้ชัดๆนะครับเขียนให้ชัดๆว่า นายขอผู้เสียหาย พอใจ และไม่ติดใจที่จะดำเนินคดี ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา เขียนอย่างนี้อันนี้ชัดเลยฮะ จะให้ชัดไปกว่านั้นอีก นะเอากันตรงนั้นเลยถ้า มอบเงินเรียบร้อยจริงๆไม่ต้องบันทึกด้วยซ้ำไปนะ ถอนคำร้องทุกข์เลยถอนฟ้องเลย ถึงจะจ่ายเงิน ครับแบบนี้ นะยุติเลย เนาะอันนี้คือ คดีความผิดยอมความกันได้อย่างเช่นคดียักยอกฉ้อโกงหมิ่นประมาท อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนคดีอาญาความผิดต่อแผ่นดินลักทรัพย์ฆ่าคนยาเสพติดอะไรพวกนี้ ถึงคุณจะไปตกลงยินยอม ชดเชยชดใช้ค่าความเสียหายใดๆ นะฮะรัฐเป็นผู้เสียหายครับรัฐจะไปตกลงยินยอมบอกยุติเรื่องนั้นโดยหลักการแล้วไม่ได้ นะครับแม้คุณจะไปยินยอมพร้อมใจชดเชยชดใช้ไปตีหัวเขาแตก นะอันนั้นก็คือทำร้ายร่างกายทำให้เกิดอันตราย แก่ร่างกายและจิตใจอย่างนี้เป็นความผิดอันยอมความกันไม่ได้ นะครับ เป็นความผิดยอมความกันไม่ได้แม้ผู้เสียหาย จะไปตกลงยินยอม นะที่จะรับเงินค่าความเสียหาย ก็ไม่ทำให้คดีอาญานั้นยุตินะครับ บางคนเนี่ยจะเข้าใจไปตกลงยินยอมกันหมดแล้วเนี่ยไม่ติดใจใดๆแม้ทุนจะไประบุบอกว่าไม่ติดใจในการที่จะดำเนินคดีอาญาหรือคดีแพ่งกันแล้วแต่นะในคดีความผิดต่อแผ่นดินก็ไม่ทำให้คดีอาญานั้นยุติไปได้เพราะมันเป็นความผิดต่อแผ่นดิน เจ้าหน้าที่คือตำรวจหรืออัยการก็มีอำนาจในการที่จะทำสำนวนคดีต่อไปแล้วก็ยื่นฟ้องต่อไป ตบตีคุกคามมีความ มันทำไมหายไปล่ะ เนี่ยไอ้ข้อความที่ขึ้นมา บน YouTube เนี่ยครับถามมาคุณวัฒนาใช่ไหม ที่ถามมาแล้ว มันโผล่มาหน่อยนึง มันขึ้นมาแล้วมันก็หายไป ไม่เหมือนทาง Facebook อะครับนะถ้าโพสต์ลงมาแล้วคอมเมนต์หรือว่าถามคำถามมามันยังค้างคาอยู่ในหน้าจออยู่เมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันนะครับ อ่ะเนาะไอ้ก็คงจะพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะงงนะยอมความได้กับยอมความไม่ได้คดีความผิดต่อแผ่นดินกับคดีความผิดต่อส่วนตัว นะครับ ตามความเพื่อใจไม่คิดประจำครับนะสวัสดีครับคุณสันดี อ่ะนะก็คงจะพอเข้าใจได้ถ้าสงสัยข้องใจอะไรเมื่อกี้ถ้าถามมาก็ ถามมาต่อพรุ่งนี้ก็ได้นะครับนะวันนี้ นะวันเสาร์น้อยครับ วันศุกร์ครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในวันนี้ นะเตรียมพร้อมที่จะหยุดอีก2วันนะครับอากาศตอนนี้ก็ดีๆนะเริ่มเย็นลงมาแล้วนะสวัสดีครับ